สวัสดีครับพ้อกับบ่าวอุบลครับ จากที่การลงคลิปลงไปแล้วมี FC เพิ่นว่าเช็ครถให้เบิ่งแหน่ วิธีการเช็ครถแต่ละมื้อของบ่าวอุบลมีขั้นตอนจั่งใดแหน่ มาเบิ่งครับบ่าวอุบลสิพาพี่น้องมาเบิ่งการเช็ครถของบ่าวอุบลครับ ก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่สำคัญเป็นอันดับแรกที่คนขับแม็คโครต้องคำนึงถึงเป็นอันดับแรกคือการขึ้นเบิ่งเช็คน้ำมันเครื่องก่อนครับ อันดับต่อมาคือการเช็คหม้อน้ำพี่น้อง ต้องเปิดเบิ่งคู่มื้อนะครับ ทุกเช้าครับ เฮาบ่ฮู้ว่ามื้อใดน้ำมันแห้งบ่ อย่าสิคิดว่ามันบ่แห้งเด้อ ถ้าเฮ็ดงานไปแล้ว ถ้าเกิดมื้อนั้นเกิดหม้อน้ำรั่วขึ้นมา เฮาบ่เบิ่งมื้อต่อมานี่ เรียบร้อยครับ น้ำนี่สำคัญครับ สำคัญพอๆกับน้ำมันเครื่องนะพี่น้อง เรียบร้อยครับ น้ำบ่แห้งครับ อีกอย่างคือการเช็คน้ำมัน อันนี้เขาเอิ้นน้ำมันเฟืองสวิงหรือเปล่า ผมบ่รู้ครับ ชักก้านขึ้นมาครับ เบิ่งว่ามีน้ำมันติดขึ้นมาบ่ครับ ถ้าบ่ติดเฮาก็ต้องมาเติมเด้อพี่น้อง การเติมก็เติมใส่ฮูนี่แหละ บ่ขาดครับ อันดับต่อมาคือการเบิ่งฮอยแตก หรือการเช็คคอโซ่ครับ การเช็คคอโซ่ต้องเบิ่งคู่มื้อครับ หรือมื้อเว้นมื้อก็แล้วแต่ถนัดครับ แต่ก็ควรเบิ่งคู่มื้อดีที่สุดครับ ถ้ารถใหม่ก็ดีไป ถ้ารถเก่านี่อาจจะมีการถอยของสลัก หรือการแตกของคอโซ่ได้ครับ ต้องเบิ่งทุกมื้อครับ อันนี้บ่าวอุบลบ่มีเสียม แต่มีเสียมบ่าวอุบลแคะออกเบิดแล้วล่ะ เสียมเบิกไปแล้วครับ แต่เพิ่นยังบ่เอามานำส่งให้ แล้วก็ก้มเบิ่งท้องรถจักหน่อย เพื่อกรณีมีน้ำมันรั่วน้ำมันแตก ถ้าเฮาเบิ่งเทิงรถแล้วบ่เห็น การก้มเบิ่งข้างล่างก็เฮ็ดให้เฮาสังเกตได้ว่าถ้าเกิดมีหยังรั่ว เฮาสามารถรู้ได้ทันทีว่า มีน้ำมันเครื่องรั่วเด้อ จั่งซี้ มันก็สิเปียกครับ เมื่อเช็ครถทุกอย่างเรียบร้อยครับ ส่วนอื่นเรียบร้อย ก่อนสิทำงานเฮาก็ต้องมาเปิดไฟก่อนเด้อ เพราะว่าบ่าวอุบลตัดไฟไว้ การสิจอดรถทุกมื้อตอนเย็นตอนแลงครับ เมื่อเฮาจอดรถแล้วเฮาก็ต้องตัดไฟออกจากระบบครับ ตัวนี้พี่น้อง กล่องตัดไฟครับ ที่มีกุญแจไว้เสียบ ถ้าจอดในพื้นที่ที่เสี่ยงที่จะมีคนลักคนขโมยหรือว่า ให้ถอดเก็บไว้ดีสุดครับ กุญแจตัวนี้สามารถถอดออก แล้วเก็บเมือได้ เปิดครับ ตอนนี้ปิดอยู่ ถ้าตอนจอดดับเครื่องแล้ว เราก็มาบิดมาไว้มุมกลมนี่ครับ แล้วก็เก็บ ถอดเก็บเมือได้ อันดับต่อมาเราก็มาเบิ่งน้ำกลั่น ถ้าเป็นแบตลักษณะนี้ก็เบิ่งระดับ ถ้ามันแห้งลงมา เราก็เบิกน้ำมัน เบิกน้ำกลั่นมาเติมครับ กรองก็เป็นสิ่งสำคัญครับ ถ้างานหน้าแล้งควรจะเป่า 2-3 มื้อเป่าเทื่อจั่งซี้ ถ้าเป็นหน้าฝนก็บ่ค่อยได้เป่าครับ อีกอย่างหนึ่ง นี่ก็สำคัญครับพี่น้อง กรองน้ำมันเดนน้ำครับ เราต้องแวะมาเดนน้ำอาทิตย์ละเทื่อก็ดีครับ กรองโซล่านี่แหละ คายออกพี่น้อง แข็ง คายก้นมันให้น้ำมันไหลออก คายออก ค่อยๆ คายครับ เอาแค่ไหลพอ ตัวนี้เป็นกรองดักน้ำครับ ดักสิ่งสกปรก อาทิตย์หนึ่งมาขันเดนจักเทื่อหนึ่งก็ได้ครับ อีกอย่างหนึ่งข้อหนึ่งก็คือการสำรวจโตรถ บูมรถครับผม ตอนจอดสมควรที่จะจอดลักษณะนี้ครับ หากว่าตอนเช้ามาเราต้องการสำรวจบูมว่ามีรอยร้าวหรือบ่ เพราะว่าเฮ็ดงานมันอาจเกิดร้าวเกิดฉีกได้ครับ สำรวจไว้แล้วก็ ถ้ามันมีรอยร้าวรอยเชื่อม ไอ้รอยแตกอะ ทำการแจ้งซ่อมบำรุงโดยเร็วที่สุดครับ ที่เหลือก็เป็นการอัดจาระบีแล้วครับ อัดจาระบีให้ครบทุกจุด ถ้าอัดได้ทุกมื้อก็ดีครับ มีเพียงเท่านี้พี่น้อง เกี่ยวกับการดูแลบำรุงรถในแต่ละมื้อแต่ละเช้าของบ่าวอุบลครับ ฝากพี่น้องติดตามคลิปบ่าวอุบลในเด้อครับ